วิธีเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้าก่อนที่ทุกคนจะกด <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ก่อนที่ทุกคนจะไปฟังนะคะ ฝากติดตามแล้วก็กดหัวใจให้ด้วยนะคะ การที่เราจะเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้า อย่างเช่น ถ้าใครนะคะ ไม่กล้าที่จะออกกล้อง กลัวที่จะออกกล้องนะคะ แค่เทคนิคนี้นะคะ คุณจะออกกล้องได้ทันทีเลยก็คือ อย่างเช่น ใครที่ไม่กล้าไลฟ์สดนะคะ กดปุ่มไลฟ์สดออกไปเลยค่ะ กดปุ่มไลฟ์สดแล้วก็ไลฟ์มันไปเลย ไลฟ์ทั้งๆที่แบบว่ามันยังไม่พอไม่ได้อะไร พี่แพมนะคะ สร้างคนที่แบบไม่กล้าไลฟ์สด ไม่กล้าออกกล้องนะคะ หลายคนมากนะคะ เป็นหลายสิบคนมากณตอนนี้เก่งในด้านการไลฟ์สด เป็นเจ้าแม่ไลฟ์สดนะคะ เป็นแม่ทีมใหญ่ของแต่ละบริษัทกันไปหมดแล้วนะคะ จากเทคนิคนี้เลยค่ะ พี่แพมนะคะ พากดกล้องไลฟ์สดไปเลยค่ะ และใครที่ไม่กล้าไลฟ์สดนะคะ พี่แพมพาไลฟ์สดได้ ใครที่อยากจะไลฟ์สดนะคะ ทักพี่แพมมาได้เลย